แก๊กก๊อกก๊อกสวัสดีครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงเจ้าตัวนาฬิกาเรือนนี้กันนะครับ นั่นก็คือ Garmin Forerunner ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ เป็น Smartwatch จี พี เอส สำหรับนักวิ่งและก็นักไตรกีฬานะครับ ที่ครั้งนี้เนี่ย Garmin เนี่ยมาขับเคลื่อนนะครับ ด้วยการฝึกซ้อมทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาแบบครบลูปครบวงจรทีเดียว ใส่เข้ามาในเจ้านาฬิกาเรือนนี้ครับ Forerunner ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ สำหรับตัว Forerunner ห้าเจ็ดศูนย์ รุ่นใหม่เนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นเลขใหม่นะในซีรีส์ของ Garmin Forerunner นะครับ ก่อนหน้านี้เราจะได้ยินเลข หนึ่งหกห้า เลข สองหกห้า ใช่ไหมครับ เลข เก้าหกห้า นะครับ แต่ครั้งนี้มาในเลข ห้า จริงๆก่อนหน้านี้มีเลข เจ็ด ด้วยนะ และเลข เจ็ด ก็หายไป ตอนนี้กลายเป็นเลข ห้า แทน เลข ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ เป็นนาฬิกาสำหรับ Serious Runner นะครับ แล้วก็คนที่ต้องการ นำไปใช้ในการแข่งขันไตรกีฬานะครับจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้ในรุ่น สองหกห้า เองเนี่ยก็สามารถใช้ในการแข่งไตรกีฬาได้แล้วนะครับ แต่อาจจะไม่ได้เข้มข้นพอนะ พอมาในรุ่น ห้าเจ็ดศูนย์ เนี่ยก็ออกแบบมาเพื่อสำหรับคนที่เล่นไตรกีฬาอย่างจริงจังนะครับ ในรุ่น ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ หน้าจอเป็น AMOLED นะครับ ที่มาพร้อมกับ อลูมิเนียม bezel นะครับ บริเวณกรอบของนาฬิกานะครับ ขอบของนาฬิกาตรงนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ในขนาด สี่สิบเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ เรือนที่ผมถืออยู่นี่นะครับ ขนาด สี่สิบเจ็ด มิลนะครับ จริงๆแล้ว ห้าเจ็ดศูนย์ จะมีอยู่ สอง ขนาดนะครับ มี สี่สิบสอง กับ สี่สิบเจ็ด เรือนที่ผมถืออยู่นี่นะครับ ให้เพื่อนๆดูคือเรือนที่มีขนาด สี่สิบเจ็ด มิล ใหญ่ขนาดไหน ลองดูบนข้อมือของผม นี่นะครับ สี่สิบเจ็ด มิลแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือ หนึ่งหกห้า นะครับ เพื่อนๆครับ หนึ่งหกห้า ก็จะเล็กลงมาหน่อยนะ ประมาณนี้นะครับ มี สองหกห้า อีกเรือนหนึ่ง นี่ ครับ สี่สิบเจ็ด มิล สองหกห้า จะอยู่ที่ สี่สิบหก นะ เรือนนี้ สี่สิบหก นะครับ ก็จะขนาดใกล้เคียงกันอะเล็กต่างกันเล็กน้อยนะครับ ผมเป็นคนข้อมือเล็กด้วยแหละ พอเลยใส่ นาฬิกาประมาณนี้มันยังพอแบบ สม คือสมกับข้อมืออะ แล้วดูถ้าดูเรือนนี้ เรือนนี้คือ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ Instinct สาม นี่คือ ห้าสิบ ก็จะใหญ่ไปเลยนะครับ เห็นนะ เออ ข้อมือผมเนี่ยเหมาะแล้ว ใส่เล็กๆหน่อยนะครับ ไม่ต้องใหญ่มาก ข้อมือผมเล็ก ดู ฟินิกซ์ ใหญ่มากนะครับ โอเค อ่ะ นี่ก็คือ ขนาดหน้าจอของเจ้า ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ขนาด สี่สิบ เจ็ด มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็มาดูที่ด้านหลังซิ ด้านหลัง ตรงนี้นะครับ เซ็นเซอร์นะครับ เป็นเซ็นเซอร์ gen ใหม่ gen ที่ ห้า นะครับ ซึ่งก็จะแตกต่างจากเซ็นเซอร์รุ่นเก่าๆนะครับ อย่าง เจ้าตัวนี้ สองหกห้า เนี่ย ก็จะเป็น gen สี่ นะครับ gen สี่ นะ ตัว ตัวเซ็นเซอร์ก็จะเล็กกว่านะครับ เอ่ออย่าง Instinct สาม นะครับ Gen สี่ เหมือนกัน เห็นไหม Gen ห้า นี่ใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าพอมันเป็น Gen ใหม่นะครับ การวัดข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยก็จะละเอียดแล้วก็แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆครับ ถัดมานะครับที่เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่เติมเข้ามาในรุ่นนี้ ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ นั่นก็คือไมโครโฟนแล้วก็ speaker ครับ ตรงนี้ speaker แล้วก็ไมโครโฟนนะครับ แน่นอนมันสามารถฟังเพลงได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดให้เพื่อนๆฟังกัน มันดีตรงนี้แหละที่เราสามารถฟังเพลงได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเปิดจากโทรศัพท์มือถือ เราใช้นาฬิกาฟังเพลงได้เลยนะครับ เปิด อ่ะ ได้ยินไหม เอามาใกล้ๆ เอาไมค์ไปใกล้ๆหน่อย เปิดแค่นี้พอ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับ เป็นฟังก์ชันที่เติมเข้ามาใหม่ใน Forerunner ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ มี speaker แล้วก็มีไมโครโฟนนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ พอนาฬิกาเรือนนี้เนี่ย มันมีฟังก์ชันไมโครโฟน แล้วก็ speaker มันสามารถโทรศัพท์ได้นะครับ เพื่อนๆครับ นะครับ เราก็เลือกเข้ามาที่เมนู phone ตรงนี้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะ ก่อนจะโทรศัพท์ได้นี่คือต้องเชื่อมกับโทรศัพท์มือถือให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็กด phone เข้ามานะครับ กดโทรศัพท์ลองโทรดูซิได้ไหมเนี่ยก็จะลิงก์กับโทรศัพท์ผมแบบนี้นะครับ โอเคปิดประมาณนี้แหละ <laughs> มันโทรศัพท์ได้นะครับ สักครู่นะครับ รับโทรศัพท์ ฮัลโหล
ครับครับพี่ครับคุณปอ
อ๋อ โอเค ขอโทษที่ผมต่อผิดครับ
ครับผม
โอเคนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ อ่ะ เห็นไหม มีคนโทรเข้ามาพอดี รับสายได้แล้วก็คุยโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ แหมขอบคุณนะครับที่โทรเข้ามา <laughs> เรียบร้อยนะครับ ห้าเจ็ดศูนย์ สามารถรับโทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็สามารถพูดคุยตอบโต้กันได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าเพื่อนๆจะต้องเชื่อมนาฬิกาเรือนนี้กับโทรศัพท์ให้เรียบร้อยนะครับ ฟีเจอร์ที่มาใหม่อันนึงนะครับ นั่นก็คือ Skin Temperature นะครับ แล้วก็ Breathing Variation นะครับ Skin Temperature เนี่ย พอผมเข้ามาดูนะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้ฮะ อยู่ตรงนี้ เวลาที่เราเข้ามาเช็คเรื่องการนอนของเรานะครับ Sleep Metric Average นะครับ นี่ฮะลบ ศูนย์จุดสอง องศานี่นะครับ จริงๆตัว Skin Temperature เนี่ยนะครับ มันใส่เข้ามาตั้งแต่ในรุ่นนี้แล้วนะ เนี่ย Fenix เจ็ด เอ็กซ์ ของผมที่มีนะครับ เออผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันมี <laughs> มันใส่มาตั้งแต่รุ่นนี้แล้วนะครับ แล้วก็มันเติมเข้ามาถูกเติมเข้ามาในรุ่นนี้ ตัว Forerunner ห้าเจ็ดศูนย์ เนี่ยนะครับ ตัว Skin Temperature เนี่ยมันก็จะช่วยวัดเรื่องของสุขภาพโดยรวมของเรานะครับ ข้อดีในการวัดเนี่ยเราต้องใส่แต่เราต้องใส่นาฬิกานอนนะ พอเราใส่นาฬิกานอนปุ๊บเนี่ยใส่สัก สาม ครั้งนะครับ มันก็จะวัดออกมาเลยนะครับว่า อุณหภูมิของผิวเราเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างในแต่ละวันตอนช่วงที่เราพักตอนช่วงที่เรานอนนะครับ มันก็จะบอกถึงสัญญาณการเริ่มต้นของการเจ็บป่วยได้นะครับ แล้วก็ติดตามรอบเดือนของผู้หญิงได้นะครับ แล้วก็วิเคราะห์คุณภาพการนอนหลับของเราได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะเลยนะ ใน Forerunner ห้าเจ็ดศูนย์ นี่ก็ช่วย ตอบโจทย์ตรงนี้ได้นะครับ ส่วน breathing variation นะครับก็มันก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอัตราการหายใจของเรานะครับ โดยที่ใช้วัดเพื่อติดตามสุขภาพโดยรวมเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเรามีอาการหายใจที่เร็วขึ้นสั้นลง มันก็จะเป็นสัญญาณในการเริ่มต้นของการเป็นไข้ภาวะติดเชื้อหอบหืดแล้วก็ความเครียดได้เช่นเดียวกัน ครับ ก็เป็นฟีเจอร์ใหม่ที่เติมเข้ามาในตัว Forerunner ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ที่จะช่วยตอบโจทย์เรื่องสุขภาพโดยรวมให้กับเรานะครับเพื่อนๆครับ และนอกจากนี้นะครับ Forerunner ห้าเจ็ดศูนย์ เนี่ยก็อัดแน่นด้วยฟีเจอร์การเชื่อมต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อผ่านทางโทรศัพท์ iPhone แล้วก็ Android นะครับ การดาวน์โหลดเพลงจาก Spotify นะครับ เมื่อกี้ผมเปิดเพลงให้เพื่อนๆฟังแล้วเนอะ แล้วก็มีฟีเจอร์เรื่องความปลอดภัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจจับเหตุฉุกเฉิน การขอความช่วยเหลือ Live Track นะครับ แล้วก็การชำระเงินที่เราไม่จำเป็นต้องสัมผัสพวกบัตรหรือว่าเงินสดเลยนะ ผ่าน Garmin Pay นะครับ ก็จะอยู่ในตัว Forerunner ห้าเจ็ดศูนย์ ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ Forerunner ห้าเจ็ดศูนย์ มี สอง ขนาดนะครับ สี่สิบสอง มิล แล้วก็ สี่สิบเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ ขนาดตัวเรือนเป็นอลูมิเนียมสีสันสดใสนะครับ สีนี้คือสี Indigo นะครับ มาพร้อมกับสายโปร่งแสงสี Imperial Purple นะครับ เป็นสีม่วงสวยงามทีเดียวนะเพื่อนๆ เป็นไงล่ะ สวยไหม นี่ส่วนตัวผมก็ชอบสีนี้นะครับ สีดูสดใสดี หน้าจอเป็น AMOLED หน้าจอสว่างมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ใช้หน้าจอแบบนี้แล้ว จะไม่กลับไปใช้ Fenix เจ็ด แบบนี้อีกเลย <laughs> ดูสิ <laughs> แสงมันไม่มีนะ <laughs> นะครับ แล้วก็มีอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับ ที่เติมเข้ามาในตัวของ Forerunner ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ นั่นก็คือ Evening Report นะครับ การรายงานผล ประจำช่วงเย็นนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆคนไหนใช้ GARMIN มาโดยตลอดนะครับ ผมเองก็ใช้มาตั้งแต่รุ่น Fenix เจ็ด เอ็กซ์ แล้วแล้วรุ่นนี้นะ ก็มันจะมีการรายงานผลในช่วงเช้านะครับ ให้กับเรานะครับ Evening Report เป็นการรายงานผลในช่วงเย็นนะครับ ก็จะแตกต่างกันนะ การรายงานผลในช่วงเช้าก็จะบอกว่าเรานอนในคืนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง แต่พอในช่วงเย็นเนี่ยก็จะบอกถึง ช่วงเวลาก่อนที่เราจะเข้านอนนะครับ ระดับพลังงานของร่างกายเราที่ใช้ในวันนี้เราใช้ไปเท่าไหร่นะครับ แผนการฝึกแผนการออกกำลังกายถ้าเกิดใครลงพวก Garmin Coach เอาไว้เนี่ยครับก็จะบอกว่าพรุ่งนี้เราจะต้องฝึกอะไรบ้างนะครับ เราจะได้เตรียมตัวได้ถูกนะครับ เตรียมตัวเตรียมใจอ่ะเกิดพรุ่งนี้ต้องฝึกพวก interval training จะได้เตรียมใจไว้แต่เนิ่นๆเลยนะฮะพอเจ้านาฬิกาเรือนนี้มีไมโครโฟนมี speaker ก็จะสามารถใช้ voice assistant ได้นะครับ แล้วก็ใช้ voice command ได้ มันสามารถสั่งการไปที่โทรศัพท์มือถือของเราได้ด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ฟังเพลงได้โทรศัพท์ได้ด้วยนะ Garmin Triathlon Coach นะครับ มีฟีเจอร์โค้ชไตรกีฬานะครับ ที่จะแสดงคำแนะนำแบบแผนการฝึกนะครับ และติดตามความสำเร็จของเรานะครับ ในการแข่งขัน แล้วก็ระยะเวลาการพักฟื้นได้ด้วยนะครับสำหรับนาฬิกา Garmin นะครับ แทบทุกรุ่นนะครับ ปุ่มทางด้านซ้ายมือจะมี สาม ปุ่มแบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ด้านขวามี สาม ปุ่มนะครับ หนึ่ง กับ สอง นะครับ ด้านซ้ายมือด้านบนก็จะเป็นปุ่มเปิดไฟปิดไฟ เปิดหน้าจอปิดหน้าจอนะครับ แบบนี้นะครับ โอ้โห พอมี notification มาปุ๊บเตือนกันเป็นแผงนะฮะ ปุ่มด้านบนก็เปิดไฟปิดไฟ เปิดหน้าจอปิดหน้าจอแบบนี้นะครับ แต่หน้าจอของเรือนนี้เป็นทัชสกรีนนะสามารถแตะเพื่อเปิดหน้าจอได้นะครับถัดมานะครับ ปุ่มถัดมาบริเวณตรงกลางก็จะเป็นปุ่มเลื่อนเมนูขึ้นลงนะครับ เมนูขึ้นก็จะดูกดด้านตรงนี้ตรงกลางปุ่มกลางเนี่ยกดขึ้นเนี่ยครับก็จะดู notification ที่เข้ามานะครับว่ามีอะไรที่ส่งแจ้งเตือนมาบ้าง ซึ่งมันก็จะ sync กับตัวของโทรศัพท์มือถือนะครับ เรามีเปิด noti อะไรไว้มันก็จะมานะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้มี noti ในโทรศัพท์มือถือ มันก็อาจจะไม่มาที่นาฬิกาเลยก็ได้นะครับ ดาวปุ่มด้านซ้ายมือล่างนะครับ ก็จะบอกรายงานต่างๆนะครับ ที่เราเซตเอาไว้นะครับ เราสามารถเซตเองได้นะครับว่าเราอยากจะให้มันบอกเรื่องอะไรกับเรานะครับ อย่างเช่นอาทิตย์นี้วิ่งไปกี่กิโลแล้วออกกำลังกายอะไรไปแล้วบ้างนะครับ training นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ training status ต่างๆ ที่เราเซตเอาไว้นะครับ มีเรื่องของ health มีเรื่องของสภาพอากาศ notification running performance นะครับ เอช อาร์ วี status อันนี้ต้องใส่ตอนนอนนะถึงจะวัดค่าตรงนี้ได้นะครับ sleep score แน่นอน ผมเป็นคนที่ sleep score ไม่เคยดีเลยนะครับ ยอมรับเลยนะครับ เพราะนอนมากที่สุดคือ หก ชั่วโมง นาฬิกาต้องการให้นอนมากกว่านั้นแต่ทำไม่ได้จริงๆ ใครนอนได้มากกว่านั้นช่วยบอกที แคลอรี่นะครับ หนึ่งพัน แคลอรี่ที่วันนี้ burn ไปนะครับ แต่มันบอก หนึ่งพันเจ็ดร้อย อะ แปลว่ายังเหลือตั้ง เจ็ดร้อยเนี่ยนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะครับ อ่ะ เราข้ามตรงนี้ไปก่อนแล้วกันเนอะ เรามาดูตรงนี้ดีกว่า การออกกำลังกายบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็เข้ามาที่ปุ่มทางด้านขวามือนะครับ กด start ปุ่มด้านบนก็จะขึ้นมาเป็นเรื่องของการออกกำลังกายที่จะ tracking แล้วนะครับ มีเรื่องของ run นะครับ มี act ผมตั้งไว้เป็นอันแรกเป็น run นะครับ แล้วก็ activity ต่างๆ ตรงนี้ก็สามารถเซตเลือกได้นะครับ run treadmill road bike bike indoor pool swim open water แล้วก็ triathlon นี่นะครับ โอเค Workout นะครับ มี Workout ด้วยนะ Workout มีอะไรบ้าง มี Run หนึ่ง Workout Bike หนึ่ง Workout Strength หนึ่ง Workout นะครับ Strength หนึ่ง Workout Today Training มีอะไรบ้าง Total Body Circuit นะครับ จริงๆ ตรงนี้มันจะมีเขียนคำว่า Amazing Thailand เพื่อนๆเห็นไหมเห็นอยู่ไหม Amazing Thailand เนี่ยครับนะครับ ผมก็เซตเอาไว้ใน Garmin Coaching อะแหละ ว่าเราจะไป Half Marathon sub สองนะครับ มันก็จะส่งตารางมาให้เลยว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ วันนี้เขาบอกว่าเราจะต้องออกกำลังกาย Total Body Circuit เสร็จเจ็ดเซตนะครับเจ็ดเซตนะครับ เข้าไปดูซิ อ๋อ นี่ก็จะบอกเลยนะว่าต้อง work out ในกล้ามเนื้อมัดไหนบ้างนะครับ โอเค เรามาดูซิว่าเขาให้เราทำอะไรบ้าง อ่า มี hip raise นะครับ เอ๊ะ ตรงนี้มีสัญญาณสัญลักษณ์เหมือนวิดีโอด้วยอะลองดูซิ hip raise body weight โอ้ นี่ มีท่าให้ดูด้วย แจ๋วครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนแบบไม่รู้ไงว่า hip raise ทำยังไงนะครับ ยกก้นขึ้นนะครับ ก็จะได้กล้ามฝึกกล้ามเนื้อบริเวณก้นของเราแล้วก็ต้นขาด้านหลังด้วยนะครับโอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋งมีอะไรอีกบ้างไหม push up push up push up นี่วิดพื้นป่ะ น่าจะวิดพื้นนะแน่นี่ไงนะครับ ดีจังเลยนะ เออ เผื่อบางทีเราไม่รู้ไงว่าต้องทำท่าอะไรบ้าง นาฬิกามันก็บอกหมดเลยนะครับ ดีดีดีใช้ได้ใช้ได้ น่าสนใจนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ มีอะไรอีกบ้างนะครับ ก็ทีนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะไปสร้างแผน Workout ของเราเพิ่มเติมก็ไปสร้างได้ใน Garmin Connect ผ่านแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือนะครับเพื่อนๆครับ โอเค ถัดมาก็จะมี Clock นะครับ เรื่องของนาฬิกาการตั้ง alarm นะครับ Stop Watch อะไรพวกนี้นะครับ Countdown นะต่อมาเรื่อง phone เมื่อกี้นะโทรศัพท์โทรสามารถโทรศัพท์ได้นะครับ Messenger Voice Command Voice Assistant นะครับ Voice Command ก็ใช้เปิดฟังก์ชันต่างๆ Music อ่า จะเข้ามาที่หน้า Music เล่น Music นะครับ โอเค Music นะครับ Garmin Share History Setting ตรงนี้เพื่อนๆก็ลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ ผมก็เปิดให้ดูคร่าวๆแล้วกันเนอะ Run ตรงนี้มีอะไร Today Training มี Base วิ่ง หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบห้า นาทีอ๋อวันนี้ผมวิ่งไป หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบห้า นาทีครับ พรุ่งวันอังคาร นี่เขาจะบอกต่อมานะว่าพรุ่งนี้เป็นวันที่เราต้องฝึก strength training นะครับ ส่วนวันอังคารให้ sprint sprint ที่ pace สามอ่ะ เห็นป่ะสาม Pace สามป่ะ ใช่ วิ่ง pace สาม วิ่งเป็น sprint น่ะ เนี่ย พอเห็นแบบนี้แล้วไม่ค่อยอยากฝึกเลย เหนื่อย <laughs> โอ้ยเหนื่อย นะครับ นี่ดู sprint ให้ฝึก sprint นะครับ warm up สิบห้านาทีนะครับ แล้วก็วิ่ง สิบห้า วินาทีที่ pace สามจุดหนึ่ง นะครับ โอ้ย แค่คิดก็เหนื่อยแล้ว โอเค วันอังคารนะครับ นี่ก็จะบอกแผนฝึกนะว่าเราต้องฝึกอะไรบ้างนะครับ มีวิ่ง base pace หก ห้าจุดห้าห้า นะครับ สามสิบแปด นาทีนะครับ แล้วก็เรือนนี้เนี่ยมี Quick Release ด้วยนะครับ เจ้าสายของนาฬิกาเรือนนี้เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็วนะครับ เป็น Quick Release โดยการกดที่ตรงนี้ นี่ตรงนี้จะมีปุ่มสีเงินเงินนะครับ กดตรงนี้ปุ๊บก็สามารถถอดเจ้าสายนาฬิกาและเปลี่ยนนาฬิกา เปลี่ยนสายนาฬิกาได้เลย อ่ะ เห็นไหมง่ายมากนะครับ เปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆอยากได้นะครับ ช่วยได้ง่ายขึ้นเยอะ แต่ก่อนนะผมเปลี่ยนสายนาฬิกาที่นี้เหนื่อยมากนะครับ เหนื่อยจริงๆ <laughs> เหนื่อยจริงๆนะครับ ต่อมานะครับ น้ำหนักนะครับของเรือนนี้นะครับ อยู่ที่ ห้าสิบ กรัมครับ เพราะเป็นขนาด สี่สิบเจ็ด มิลนะครับ มี built-in speaker และไมโครโฟนนะครับ หน้าจอขนาด หนึ่งจุดสี่ นิ้วนะครับ ขนาดหน้าจอคือ หนึ่งจุดสี่ นิ้วนะครับ แล้วก็มี memory อยู่ข้างในอยู่ที่ แปด กิกะไบต์นะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับว่าสามารถทนน้ำใส่ลงเล่น คือมันใส่เล่นไตรกีฬาได้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามมันทนน้ำแน่นอนอยู่แล้ว มันกันน้ำได้แน่ๆครับแบตเตอรี่นะครับของ ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ขนาด สี่สิบเจ็ด มิลนะครับ เปิดฟังก์ชันการใช้งานแบบ Smart Watch แบบนี้นะครับ คือไม่ได้เปิดไป tracking วิ่งอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ คือเปิดเพื่อ Standby แล้วก็ใช้งานตามปกตินะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด วันนะครับ สูงสุด สิบเอ็ด วันนะ สูงสุดนะ แต่ไม่ใช่แบบใช้ได้ สิบเอ็ด วัน มันก็ถ้าเพื่อนๆเปิดหน้าจอสว่างหน่อยนะครับ พลิกขึ้นมาดูนาฬิกาบ่อยหน่อยอะไรเงี้ย มันก็อาจจะได้ระยะเวลาการใช้งานที่สั้นกว่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเราเปิดเพื่อ tracking การออกกำลังกายของเรานะครับ ใช้ จี พี เอส เนี่ย ก็สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก สิบแปด ชั่วโมงต่อเนื่องนะครับ สิบแปด ชั่วโมงต่อเนื่องเนี่ย ก็จบไตรกีฬาจบ Ironman ได้แหละนะครับ จบ Ironman ได้สบายๆนะครับ แล้วก็ถ้าเปิดแบบ System ทั้งหมดเปิดพวกตัวของดาวเทียม tracking ต่างๆนะครับ แล้วก็เปิดเพลงด้วยเนี่ย ก็จะได้อยู่ที่ประมาณสูงสุดไม่เกิน แปด ชั่วโมงนะครับ ทั้งหมดก็เป็นข้อมูลนะครับเกี่ยวกับนาฬิกาเรือนนี้ครับ Forerunner ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ เพื่อนๆครับ ส่วนราคาขายนะครับ นาฬิกาเรือนนี้ Forerunner ห้าเจ็ดศูนย์ เนี่ย จะอยู่ที่ หนึ่ หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เพื่อนๆนะครับสามารถแวะเข้าไปชมนาฬิกาเรือนนี้ Garmin Forerunner ห้าเจ็ดศูนย์ ได้นะครับ ที่ Garmin Store ทุกที่ทุกสาขานะครับ และก็ตัวแทนจำหน่ายของ GARMIN นะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะวางขาย Garmin Forerunner ห้าเจ็ดศูนย์ เนี่ยแน่นอนนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เพื่อนๆครับผมก็เดี๋ยวพรีวิวนาฬิกาเรือนนี้กันเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกนะครับผม คลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม